ก็คือเรื่อง BigMountain เนี่ยนะครับก่อนอื่นต้องขอโทษที่ทำให้หลายท่านเนี่ยเข้าใจผิด มันมีถ้อยคำในโพสต์ที่พูดไปแล้วอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดว่าโหเราจะไม่จัด BigMountain อีกแล้ว เรา cancel BigMountain ครั้งที่ 12 ก็คือของปีนี้นะฮะแต่ว่าครั้งต่อไปคือปีหน้าเราก็จะกลับมาอีก
ติดแบบหน้าตาคาหลายคนแบบผิดหวังมากเลยค่ะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก่อนอื่นเลยต้องก็คือเรื่อง BigMountain เนี่ยนะครับก่อนอื่นต้องขอโทษที่ทำให้หลายท่านเนี่ยเข้าใจผิด เพราะว่ามันมีถ้อยคำในโพสต์ที่พูดไปแล้วอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดว่าโหเราจะไม่จัด BigMountain อีกแล้ว แต่ในความจริงคือไม่ใช่นะครับ คือเรา cancel BigMountain ครั้งที่ 12 ก็คือของปีนี้นะฮะแต่ว่าครั้งต่อไปคือปีหน้าเราก็จะกลับมาอีกนะฮะส่วนเหตุผลที่ยกเลิกเนี่ยก็เพราะว่าคือจริงๆแล้วตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะฮะเรา ความจริงไม่ใช่เฉพาะของงาน BigMountain อย่างเดียวนะครับ งานอื่นๆของ GMM Show เนี่ยจริงๆทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราควรจะมีประมาณ 10 กว่างาน แต่ว่าเราก็จะประเมินสถานการณ์กันในทุกๆเดือนว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเหมาะที่จะจัดงานในสเกลไหนได้บ้าง รวมไปถึงคือคำว่าสถานการณ์เนี่ยมันรวมไปหมดนะครับ ยอดฉีดวัคซีน ยอดผู้ติดเชื้อ มาตรการของทางรัฐบาล อนุญาตให้ทำอะไร ยังไม่อนุญาตให้ทำอะไร พอพิจารณาไปเรื่อยๆเนี่ยในที่สุดเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีงานถูกเลื่อนถูกยกเลิกค่อยๆไล่ไปทีละงาน จนในที่สุดแล้วมันก็มาถึงปลายปีมันก็เป็นช่วงเวลาของ BigMountain ซึ่งเราเชื่อว่าด้วยสเกลของ BigMountain เนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็จะต้องมีคนอยู่ในงาน 4-5 หมื่นคน ถึงแม้ว่างานมันจะเกิดขึ้นในเดือนธันวา แต่ว่าจริงๆมันก็อีกแค่ไม่ถึงเดือนเนี่ยนะฮะเราก็เชื่อว่าจากการประเมินจากทุกๆอย่างแล้ว เราพบว่าไม่น่าจะเหมาะสมที่เราจะจัดงานสเกลนี้ได้ในเดือนธันวาคมนี้ เราก็เลยคิดว่าไอ้ครั้นจะจัดแต่ทำให้มันสเกลเล็กลงก็ ไม่น่าเหมาะสมอีกเช่นเดียวกันคือมันก็ไม่ใช่ BigMountain อีกนะฮะดังนั้นก็เลยตัดสินใจว่างั้นปีนี้ยังไม่จัดก็แล้วกัน แล้วปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
แต่ว่าเตรียม ทุกอย่างหมดแล้วด้วยทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วพร้อม
จริงๆพร้อมมากเลยครับความจริงโปสเตอร์ก็ออกแบบหมดแล้ว เวทีจริงศิลปินนี้เราก็ติดต่อคิวกันไปเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะแต่ว่าก็นั่นแหละครับผมเชื่อว่าการตัดสินใจแบบนี้น่าจะเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ทุกอย่างมากที่สุดผมเชื่อว่า ถึงแม้ว่าจะหลายท่านก็รู้สึกโอ้โหเสียดายเตรียมตัวจะไปแล้วแต่ผมเชื่อว่าพอประกาศออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็น่าจะเห็นด้วยนะว่ามันก็ยังไม่เหมาะที่จะจัดจริงๆ
แล้วมูลค่าความเสียหายที่ต้องยกเลิกเนี่ยครับ
มันก็มีอยู่บ้างแต่ว่าไม่ถึงกับเยอะมาก เนื่องจากว่าส่วนใหญ่ถึงแม้ว่าเวทีมันจะออกแบบแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้สร้างขึ้นมานะครับมันก็จะมีบ้างเช่นค่าปรับพื้นที่ที่เตรียมเอาไว้ หรือ ค่าออกแบบที่ได้ดำเนินการไปแล้วนะฮะแต่ทุกอย่างเนี่ยเนื่องจากว่ามันยังสามารถที่จะเก็บแล้วก็ไปใช้ในปีต่อไป
เก็บไว้ได้
แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องขอบคุณบรรดาศิลปินนะฮะซึ่งแบบเท่ากับเขาโดน cancel งานกันไปทุกวงเลย แต่ว่าทุกคนก็เข้าใจนะฮะ แล้วเขาไม่ได้โดนเฉพาะแค่งานเราเขาโดนมาตลอดทั้งปีอยู่แล้ว อันนี้ก็ด้วยความเห็นใจของเขามากๆผมจริงมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกเพราะว่าผมไม่อยากให้ เอา Big Mountain เป็นมาตรฐานนะไม่อยากให้เทียบว่าโอ้โหถ้า Big Mountain ไม่ได้จัดแล้วทุกงานต้องไม่ได้จัดด้วย อันนี้ to be fair กับเพื่อนๆร่วมวงการ ผมเชื่อว่าแต่ละงานเนี่ยสเกลไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ย ผมว่าถ้าเกิดใครจัดไหวในสเกลที่เอาอยู่ใน สถานการณ์ที่เหมาะสมเนี่ยก็ต้องจัดนะฮะคือผมว่าแต่ละคนอาจจะมีวิจารณญาณในแบบของตัวเอง
รู้สึกไงบ้างพอมีข่าวออกมาแฟนคลับ
โอ้ก็อย่างแรกเลยคือเราขอบคุณมากนะครับ เรารู้สึกได้ถึงความห่วงใยจากทุกๆคนนะครับ ทั้งความจริงทั้งแฟนๆของงานทั้งผู้คนในแวดวงเดียวกันนะฮะก็ส่งความ เรียกว่าห่วงใยมานะครับ แต่ว่าก็ย้ำอีกทีนะครับว่าถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่ได้จัดแต่ไม่ได้แปลว่า Big Mountain จะไม่มีอีกแล้ว รวมไปถึงจริง ๆ แล้วงานของ GMM Show เองเนี่ย ต้นปีหน้าเราก็จะเริ่มทยอยกลับมาจัดแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะเริ่มจากงานในสเกลที่มันสอดคล้องกับสถานการณ์ เช่นเดือนกุมภาเนี่ย ที่ปากช่องเราก็จะเริ่มจัดงานนั่งเล่น ซึ่งก็เลื่อนมาจากปีนี้นั่นแหละนะครับ แล้วก็ที่เขาค้อจะมีงานRock Mountain ซึ่งก็จะเป็นงานแบบเวทีเดียวสเกลคนประมาณ10,000กว่าคน ซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่าง วางมาตรการกันอย่างเข้มข้น แล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่ที่ มีส่วนเกี่ยวข้องว่ามาตรการที่เราทำไปนั้น เหมาะสมหรือยังต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างอีกไหมเพื่อจะทำให้งานมันออกมาแล้วทุกคนสบายใจที่สุด
จริงๆกลัวว่าเหตุการณ์มันจะซ้ำรอยปีที่แล้วด้วยไหมคะ
คือถ้าจริงๆก็คือว่า เวลาที่เราประเมินนะฮะเราจะประเมินทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ อาจจะด้วย สถานการณ์ สภาพแวดล้อม อาจจะด้วยความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะฮะก็คงจะคล้ายๆกับที่พูดมานั้นแหละคือว่าถ้าไม่มั่นใจว่ามันจะสามารถ ควบคุมได้เนี่ยเราเลือกที่จะไม่ทำดีกว่าครับ
ปีนี้เว้นปีหน้าต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิมไหมฮะ
ก็คิดว่าอย่างคือตอนนี้อั้นมากครับผมเชื่อว่าทุกคนก็คงอั้นเช่นเดียวกันนะเราก็ไม่ได้เจอกันนะคือ อั้นทั้งคนจัดอั้นทั้งศิลปินอั้นทั้งคนดูนะก็ปีหน้ายิ่งใหญ่กว่าเดิม จริง ๆ แล้วเนี่ยเราวางแผนไว้อยู่แล้วด้วยซ้ำไปว่า Big Mountain หน้าเนี่ยจะมีการขยับขยายให้ใหญ่ขึ้น มีการ ทำอะไรบางอย่างในแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน ดังนั้น ก็ดีแล้วครับที่ไปเริ่มกันใหม่ในปีหน้าเลย
หรืออาจจะทวีคูณรับแบบว่าแสนคน
ถ้ามีคนซื้อบัตรไหวเราก็เอาครับ
เออ
เรื่อง
มาเร็วกว่าเดิม
ถ้าเป็น Big Mountain เนี่ยเป็นตัว Big Mountain ในสเกลแบบ Big Mountain เลยเนี่ย มันเหมาะสมใช่ครับด้วยสเกลของงานด้วยดินฟ้าอากาศนะฮะมันก็ต้องเป็นปลายปีครับต้นปีเราก็จัดไม่ทันนะฮะปลายปีน่าจะดีที่สุดกลางปีก็ฝนตกนะ
เห็นดราม่าไหมครับแฟนๆคนบอกว่าแต่ว่าทำไมพี่เมาเท่นจัดไม่ได้แต่งานอื่นทำไมจัดได้
อันนี้ผมอยากให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายเพราะผมเชื่อว่าแต่ละงานสเกลไม่เหมือนกันอันนี้ผมว่าอาจจะเอามาเทียบกันไม่ได้บางงานอาจจะคนดูหลักร้อยบางงานคนดูหลักพันแล้วก็มาตรการในแต่ละพื้นที่ก็ไม่เท่ากันอีกเพราะระหว่างนี้ที่เราดำเนินการขออนุญาตจัดงานในแต่ละจังหวัด ก็จะมีเงื่อนไขไม่เหมือนกันนะฮะดังนั้นก็ผมว่าอันนี้ให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายดีกว่า
ปีนี้ไม่ได้จัดปีหน้าต้องเพิ่ม stage เลยนะครับป๋า
ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นครับก็พยายามคือจริงๆที่เตรียมไว้อยู่แล้วคือปีหน้าเนี่ยตั้งใจว่าขยายพื้นที่อยู่แล้วเพื่อรองรับผู้คนที่น่าจะมากันมากขึ้น น่ายังคงเป็นสถานที่เดิมอยู่แต่อาจจะขยับขยายให้ใหญ่
แฟนๆกดใจรอก่อน
อดใจรอครับขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยนะแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับกลับมาแน่ครับ
ก็คือว่าแบบเราตัดสินใจเองทางจังหวัดไม่ได้มีส่วน
เราตัดสินใจเองครับเราตัดสินใจเองอันนี้ขอยืนยัน 100% เลยนะครับคือมันเป็นหน้าที่ของเราในฐานะผู้ประกอบอาชีพด้านนี้อยู่แล้วว่าเราต้องประเมินสถานการณ์ที่สอดคล้องกับสิ่งที่มันเป็นไปได้และอันนี้แล้วมันเป็นการตัดสินโดยทีมงานเองครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับอย่าลืมดูรายการนิลมังกรด้วยนะครับ
ได้ค่ะอีกสักนิดนึงค่ะป๋า
ต่อได้ครับได้ครับ
ก็คือก็จำกัดนะว่า